ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ หนังสือเสียง พุทธวจนะ คาถาธรรมบท เรื่อง ภิกษุในเมืองโกสัมพี ทะเลาะกันเรื่องน้ำชำระ ปเรจนะวิชานันติ มยเมธะยมามหเส เยจตัตถะวิชานันติ ตัตโตสัมมันติเมทคา ก็คนพวกที่ไม่ใช่บัณฑิตย่อมไม่รู้ตัวว่าในขณะที่วิวาทกันนั้น พวกเราก็กำลังย่อยยับอยู่ ใกล้ต่อความตายเข้าไปทุกที ส่วนคนพวกที่เป็นบัณฑิตในที่นั้น ย่อมรู้แจ้งว่า พวกเรากำลังเข้าใกล้ความตายอยู่ ความหมายมั่นการทะเลาะทั้งหลาย ย่อมระงับไปเพราะการปฏิบัติของบัณฑิตเหล่านั้น ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องภิกษุในเมืองโกสัมพี ฝ่ายพระวินัยธรทะเลาะกันกับฝ่ายพระธรรมกถึก พระศาสดาทรงไกล่เกลี่ยไม่เป็นผล เสด็จจำพรรษาพระองค์เดียว เรื่องเกิดณโคสิตารามกรุงโกสัมพี แคว้นวังสะ พระเถระรูปหนึ่งเป็นพระธรรมกถึกผู้สอนธรรม เข้าไปใช้ซุ้มน้ำ ในกิจเกี่ยวกับร่างกายแล้ว ขับถ่ายและอาบน้ำ ไม่ได้ใช้น้ำในภาชนะ ขันน้ำให้หมด เหลือไว้จำนวนหนึ่งท่านเรียกน้ำนี้ว่า อาตมนะ กาวเลศ คือน้ำเหลือจากการชำระ ศัพท์ว่าอาจมแปลว่าสิ่งที่ควรล้างหมายถึงอุจจาระ อรรถกถาพระวินัยจึงระบุสถานที่แห่งนี้ว่า วัจจกุตี คือส้วม และเรียกทั้งสองรูปว่าพระวินัยธรกับพระสุตตันติกะ พระเถระรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระวินัยธรผู้สอนวินัย เข้ามาพบน้ำนั้นแล้วถามว่าท่านไม่รู้หรือว่าการเหลือน้ำไว้จะเป็นอาบัติ ตรัสไว้ว่าไม่พึงเหลือน้ำไว้ในกระบอกชำระ พระธรรมกถึกตอบว่าผมไม่ทราบ แต่ถ้าผมเป็นอาบัติ ผมก็จะกระทำคืนปรงอาบัติ พระวินัยธรกล่าวว่าถ้าท่านไม่มีเจตนาหรือทำไปด้วยความไม่มีสติ ก็ไม่เป็นอาบัติ พระธรรมกถึกเห็นว่าไม่ได้เป็นอาบัติ จึงเดินจากไป ฝ่ายพระวินัยธรนำเรื่องการที่พระธรรมกถึก ไม่รู้อาบัติไปบอกบรรดาลูกศิษย์ มีการนำไปพูดกับพวกลูกศิษย์ของพระธรรมกถึก แล้วเกิดการโต้เถียงกันไปมา ภิกษุเหล่านั้นต่างนำคำของอีกฝ่ายไปบอกแก่อาจารย์ของตน ต่อมาพวกภิกษุฝ่ายวินัยธรได้ทำ อุกกะขีปนียกรรม ประกาศห้ามไม่ให้พวกภิกษุคบหา ไม่ให้มีสิทธิ์เท่ากับภิกษุปกติ ถือว่าพระธรรมกถึกไม่ยอมรับอาบัติไม่แสดงอาบัติ ทำให้ภิกษุแตกกัน คนอุปถากภิกษุก็แตกกัน พวกภิกษุณีที่นับถือแต่ละฝ่ายก็แตกกัน ภิกษุรูปหนึ่งกราบทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบแล้ว ทรงให้ภิกษุนั้นนำพระโอวาทไปบอกแก่ทั้งสองฝ่ายว่า ภิกษุทั้งหลายจงเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน แต่ก็ไม่เป็นผล จึงเสด็จไปหาท่านเหล่านั้น แล้วตรัสชี้โทษของการลงอุกเขปนียกรรมและโทษของการไม่เห็นอาบัติ แต่ก็ไม่เป็นผล พวกท่านมีการแยกทำสังฆกรรม ทำให้ทรงบัญญัติหลักปฏิบัติหลายอย่างเช่น การนั่งในโรงฉัน ตรัสพระธรรมเทศนาชาดกหลายเรื่อง จากนั้นเสด็จไปพาลกโลนการาม ปาจีนวังสะ แคว้นเจตี ประทับจำพรรษา เขตบ้านปาริเรยกะ ชายป่าลักขิตวัน มีช้างปาริเรยกะและวานรเฝ้าอุปถาก ออกพรรษาแล้วเสด็จไปประทับณพระเชตวันกรุงสาวัตถี ตลอดพรรษานั้นพวกภิกษุที่วิวาทกันเกิดความสำนึกได้สำนึกผิด ออกพรรษาแล้วจึงรีบจาริกมาเข้าเฝ้ากราบทูลขอขมา พระศาสดาตรัสสอนว่า พวกเธอบวชในคำสอนของเราแล้วไม่ทำตามโอวาท เป็นความไม่ดีอย่างยิ่ง แล้วตรัสเล่าทีคาวุชาดกจบแล้วตรัสภาษิตนี้ ปเวจนะวิชานันติมยเมถะยมามหเส เยจะตัถะวิชานันติตโตสัมมันติเมทคา ก็คนพวกที่ไม่ใช่บัณฑิตย่อมไม่รู้ตัวว่าในขณะที่วิวาทกันนั้น พวกเราก็กำลังย่อยยับอยู่ใกล้ต่อความตายเข้าไปทุกที ส่วนคนพวกที่เป็นบัณฑิต ในที่นั้นย่อมรู้แจ้งว่าพวกเรากำลังเข้าใกล้ความตายอยู่ ความหมายมั่นการทะเลาะทั้งหลายย่อมระงับไป เพราะการปฏิบัติของบัณฑิตเหล่านั้น อธิบายพุทธภาษิต คนที่ไม่ได้คิดว่าพวกเรากำลังบ่ายหน้าไปสู่ความตาย คนพวกนั้นจึงอยู่ท่ามกลางการทะเลาะวิวาท ส่วนคนที่คิดได้ในระหว่างการทะเลาะนั้น คนนั้นเป็นบัณฑิตไม่มีอคติ ย่อมปฏิบัติเพื่อสงบระงับการทะเลาะนั้น คติธรรมความรู้ ความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องพระวินัย หรือสิกขาบท กรณีพวกภิกษุวิวาทกันในกรุงโกสัมพี เป็นสถานการณ์ชี้วัดความเป็นบัณฑิตของหมู่ภิกษุ และความเป็นมหาบัณฑิตของพระพุทธเจ้าในการระงับข้อพิพาท สำหรับคาถาธรรมบทเรื่องภิกษุในเมืองโกสัมพีทะเลาะวิวาทกันเรื่องน้ำชำระ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะประการใดก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันเข้ามาได้ ท่านสามารถรับชมเรื่องต่างๆได้ทางช่อง YouTube ป้างคอมสารคดี คลิกที่ เพลย์ลิสต์ หรือว่าพอดแคสต์พุทธวจนะคาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก